สื่อแล้วโอเค แล้วตายเลยครับ <laughs> แช่ลืมอย่างกับเป็นกัปตันอเมริกา แล้ว stun ไปที่เคียวตายไปอีกหนึ่งนะครับ ไฟบนหัวเราไม่เหลือแล้ว โอ้โห ชามันอะ เออ ร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะร้านเติมเกมมือถือที่ได้ราคาถูกสะดวกเติมไวบริการดีถูกใจแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามทางเพจแคปรูปราคาในเกมที่ต้องการแล้วก็โอนนะครับเรียกได้ว่าเร็วจัดประหยัดจริงเรื่องเติมเกมนะลิงก์จะอยู่ข้างล่างตรง description นะครับเคไงสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกับคุณสู่ในเกมเจ็ดบาปอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอานางเกลือนะครับไปตะลุยกับทีมอื่นๆบ้างนะซึ่งแน่นอนครับผมเคยพูดถึงเรื่องของ คิงบรัม นะครับเวอร์ชันสองนะแต่อันนี้เรียกเป็นเวอร์ชัน สองจุดห้า แล้วกันนะครับคือเป็นทีมที่ค่อนข้างโยโรหนักพอสมควรนะ <laughs> อย่างที่เห็นเลยเราจะเอาคิงฟ้ามานะครับคู่กับลิสนางฟ้าสีฟ้านั่นเองนะเป็นตัวที่สามารถที่จะแช่แข็งแล้วก็ stun ไปได้ควบคู่กันเพื่อจะได้หยุดฝั่งตรงข้ามได้นะครับส่วนโกเทอร์มีหน้าที่ในการเพิ่ม damage ให้กับทีมนะครับรวมทั้งอัปเกรดการ์ดขึ้นไปได้ด้วยนะและชินก็อยู่ในนั้นนะครับอัปเกรดอัปเกรดไปเรื่อยๆนะก็หวังว่าการโยโรของเราเนี่ยจะมีผลบ้างนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะตีไปแล้วดัตลอสเวย์เขาจะสวนมาทีเดียวเราตายเลยหรือเปล่านะแต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีชุบชีวิตหนึ่งชุบก็มาลุ้นดวงกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับโอเคมากับตาแรกนะครับถ้าผมไม่ได้เจอดัตลอสเวย์จะเป็นอะไรที่ผมแปลกใจมากและกูได้แปลกอีกแล้วเนี่ยโอ้โหทีมอะไรเนี่ย โอเคเป็นทีมจุดไฟเผาหัวลุกตัวลุกโลยนะฮะไม่ต้องกลัวอะไรมากนะเพราะปกติเราจะต้องกลัวเนาะเพราะว่าถ้าเราไปเจอทีมดัตลอสเวย์เมื่อไหร่เนี่ย ความลำบากก็จะมาอยู่ที่เรานะครับแต่ทีนี้เนี่ยทีมนี้มันน่ากลัวกับดัตลอสเวย์อีกนะเพราะส่วนหนึ่งเลยคือมีเซลดิสอยู่ในทีมนะครับทำให้การแช่แข็งของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผลเยอะขนาดนั้นนะครับเหมือนเป็นการ trade การ์ดซึ่งกันและกันดีกว่าแล้วการ์ดผมอะไรเนี้ย <laughs> คือเอาง่ายๆคือถ้าสมมติว่าผมแช่เขาเขาก็ต้องขยับการ์ดใบหนึ่งเพื่อจะได้เล่นต่อถูกไหมผมว่ามันก็ดู แฟร์ๆกันไหมนะ โอเค เราคงจะต้องรีบอัพขั้นคิงมาก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งการ์ดของอลิซาเบธนางฟ้าทั้งหมดสองใบเรียบร้อยแล้วที่เหลือเนี่ยจะเป็นการ์ดพวกจุดไฟทั้งหลายทั้งแหล่โอ้โหเยอะมากมายมหาศาลเลยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการกางโล่ขั้นหนึ่งเนี่ยน่าจะกัน damage คิงไม่ไหว ตัวที่น่าจะเป็นปัญหาของผมตอนนี้ก็น่าจะเป็นเคียวหรือเปล่านะ อ่ะโอเคเอาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าใน turn หน้าเนี่ยเราจะจั่วได้การ์ดของชินบ้างนะ โอเคเข้า damage พอดีนะแล้วก็ heal ขึ้นมาเพื่อได้ล้าง debuff ออกไป ถึงแม้จะโดนจุดอีกสองอันก็เถอะนะ <laughs> เอ้ยมาแล้วเอ้ยผมว่ามันมาถึงตอนจังหวะที่เราจะได้อัปเกรดการ์ดรัวๆแล้ว โอ้ย แรงนั้นนะอย่า เอาอุ้ย เฮ้ยผมลืมเขามีบัญญัติกี่ตัวสองเนาะโห damage มันเลยแบบ เยอะผิดปกตินะครับแต่ก็ <laughs> ช่างมันนะ เรามีการ์ดที่เรียกว่าสุดยอดอยู่ในมือนะ อ่ะเฮ้ย ผมว่าอย่างนี้มันไม่ถูกอะถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะแต่ damage เราจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ช่างมันเถอะเนาะ damage เยอะไม่เยอะช่างมันฮะเราจะมาอัพการ์ดอย่างเดียวนะแล้วก็ heal ของคิงนะครับรวมทั้ง stun สักรอบหนึ่งแล้วกันนะอย่างน้อยเขาจะได้ต้องขยับการ์ดนิดนึง และ turn หน้าเนี่ยเราจะอัพขั้นขึ้นมานะครับให้โล่อลิซาเบธนางฟ้าของเราเนี่ยเป็นขั้นสามไปเลย อ่าฮิวกลับมาเลือดเต็มนะครับตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนตายถูกไหม เรายังไม่ได้ใช้ passive เลยนะฮะ stun ที่เคียวไปนะครับแน่นอนว่าเขาต้องขยับมาตีผมแน่ๆเพราะการ์ดเต็มมือขนาดนี้ไม่ขยับไม่ได้แล้วนะอุ้ยไม่ขยับจริงปะเนี่ย แล้วใช้การ์ดที่เหลือครับพยายามฆ่าลิซังฟ้าก่อนเลย <laughs> ผมเข้าใจนะว่าตัวมันน่าหมั่นไส้นะฮะเออแต่อันนี้ก็น่าจะเป็น bot แต่ไม่เป็นไรครับการฆ่า bot ได้เป็นสิ่งที่เราภูมิใจ โอ้ยเกือบตรงเกือบตายอยู่สม่ำเสมอนะโอเคตอนนี้เนี่ยฝั่งเขายังไม่ได้มีใครที่จะสามารถทำอะไรเราได้เยอะนะครับเพราะนั้นเราก็อัพขั้นครับผม กลางโล่ฮะ Halloween Darkness อ่าทีนี้เขาก็จะไม่สามารถล้าง debuff ได้นะสำหรับทีมเขา เกราะอันนี้จะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะเพราะโล่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack เนี่ยมันถือว่าเยอะมากนะฮะแต่หลังจากที่ผมฮิวคิงมาสม่ำเสมอตอนนี้คิงเริ่มจั่วไม่ขึ้นแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหโอเคตอนนี้เขาใช้เป็นการ์ดเคียวแล้วนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันโอเคเขากางโล่สู้นะครับ กางโล่สู้แต่ ต่อยไม่เข้า โอ้ชิวๆครับเกาะผมอยู่สอง turn เนี่ยนะเรียกได้ว่าอยู่กันแบบงำเงือกงำเงือกอะโอเคเราอัพขั้นการ์ดใน turn หน้าอาจจะได้นะครับแล้วก็ลดเกรด ulti เขาอีกสักนิดนึงแล้วกันผมว่าเกาะเราน่าจะอยู่ได้อีกสักพักหนึ่งเลยนะโอเคเอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ฉีดไปปิ้ว อุ้ย damage กันหมด โอเค แล้วก็เคียวน่าจะตายแล้วนะครับไฟบนหัวเราก็จะได้หายไปเอ้า โอ้ยผมลืมเขามีอลิซาเบธนางฟ้าเป็นเพื่อนผมด้วยโหอยู่กันยาวนานเหลือเกินเนี่ยโอเคแต่เขาไม่สามารถที่จะหยุดผมกด ulti ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยใน turn นี้เราก็ต้องรีบฆ่าเคียวทิ้งหนึ่งรอบแล้วก็ ulti ลง แล้วเราก็สามารถที่จะกางโล่ได้อีกรอบด้วยนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจำเป็นหรือเปล่านะแต่ก็นะ ulti ทีเดียวก็น่าจะจบนะครับเพราะ ulti ของ ไอตัวชินเองเนี่ยก็ไม่ได้เบานะ ถูกไหมถ้าเรา stun ไป เอาเอาให้มันจบๆเลยดีกว่าผมว่าน่าจะประมาณ damage ประมาณนี้น่าจะตายนะฮะ จับเลยชิน ชามันอะ
そろそろ
เออ ผมเสียดายอ่ะจริงๆมัน release ตัวละครเร็วเกินไปผมเก็บ ulti มากกว่าหนึ่งไม่ไหวนะ โอเคไปตาที่สองครับผมโอเคมากับตาที่สองนะครับถ้าวันนี้ผมไม่เจอลอสเวนผมคงนอนไม่หลับเลยโอ้โหเจอทีมเจาะด้วย คุณพระ ผมแหกแน่ๆเลยทุกคน <laughs> turn แรกเขาสามารถตีผมตายได้ตัวหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน turn หน้าผมขอจั่วการ์ดดีๆนะผมผมขอร้องแหละกราบไหว้เลย ขอแช่อย่างน้อย ไม่ต้องแช่ออกการ์ดอัพขั้นมานะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีมาก โอเค ครบสูตรเริ่มต้นของทีมนี้นะครับหลังจากนี้ก็ภาวนา โอเคไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเรามีอัพขั้นแล้วก็แช่ได้สองตัวด้วยกันนะก็ ถือว่ายังดีอยู่นะครับ อุ้ยรีบหวดอลิสซังฟ้าเลย อุ้ยเกือบตายแต่โอเคโอเค อย่างน้อย turn หน้าเขาต้องตีทั้งหมดถึงสองรอบด้วยกันนะครับเขาถึงจะทำให้อลิซาเบธนางฟ้าของผมตายได้นะเพราะนั้นเนี่ยจริงๆเรารีบใช้การ์ดอลิซาเบธนางฟ้าดีกว่าเนาะแล้วก็ stun ตัวที่น่าจะรำคาญที่สุดไป แล้วก็กางโล่นะครับ เพราะยังไงใน turn หน้าเนี่ยสมมติอลิสนางฟ้ามันตายนะซึ่งแน่นอนแหละมันต้องตายนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะจั่วการ์ดชินขึ้นมาได้นะครับแล้วก็สามารถทำ damage ให้ลิเลียเขาตายได้อย่างทันท่วงทีนะผมมั่นใจว่าการ์ดชินต้องขึ้นเอาไว้ล่ะ <laughs> ผมหวังอะไรกันดวงของผมวะเนี่ยโอ้โหปวดกระบาลเลยฮะโอเคต่อไปเราจะรีบฆ่าลิเลียทิ้งนะครับ อืมถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี Genocide Cutter มาเลือดไม่ลดนะครับเกาะไม่ลดอย่างนี้ก็สบายผมอ้าว อัพขั้นไปนะครับผมว่าเราสามารถที่จะแช่ดัตได้ถูกไหม ก็เราก็แช่ตัวนี้ต่อ โอเค เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยลูเกามันใช้ skill ไปแล้วนะครับ เราอาจจะดองมันไว้ก่อนได้เพื่อจะได้ไปเก็บทีหลังนะแต่ว่าดัตเนี่ยยังไม่ได้ใช้การ์ดเจาะเกาะใช่ไหมใช้แต่โคโรนานะครับ โอเค ลิเลียตาไปการ์ดก็น่าจะถล่มทลายหายไปเลยนะโหแต่เอ็กคานอร์สุหวดผมก็แรงอยู่เหมือนกันนะ เคในตานี้เนี่ยอลิสนางฟ้าก็ควรจะต้องตายได้แล้วนะครับคือขอร้องแหละถึงฉากที่ต้องตายก็ตายสักที เออมาครับผมกินการ์ดสองใบไม่ตีต่อด้วย เอาจริงปะเนี่ย <laughs> เค ulti ของเขาเนี่ยสามารถเก็บผมได้เพียงแค่คนเดียวถูกไหมอันนี้ heal สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ heal เท่าไหร่ ห้าสิบแปลว่าเรา heal สองรอบดีกว่านะครับแต่เราจะจั่วการ์ดให้เยอะถ้าอยากจะจั่วการ์ดให้เยอะก็คงต้องทำอย่างนี้นะครับ อืมจริงๆผม stun ลูเกาเขาได้นะแต่ผมว่ายังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเรายังมีตัวละครที่มีปัญหากับฝั่งเขาค่อนข้างเยอะนะ แต่ทันใดอย่างนั้นก็เถอะครับ การ์ดชินเนี่ยผมใช้สองใบแล้วไม่โผล่มาเลย ไม่ <laughs> โผล่มาเลย โอ้และ ulti ใส่ตอนมีเกราะนี่นะ ไม่แรง ไม่แรง passive เขาก็ยังไม่ได้เด้งด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่ายังอยู่ในจุดที่โอเคอยู่นะครับ เราสามารถใส่ ulti ได้สองที ซึ่งผมมั่นใจว่า ulti โกเทอร์ก็น่าจะแรงเกินไปแปลว่า ถ้าเราทำอย่างนี้แทน <laughs> ใดๆก็ใดๆแล้ว อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เพราะอย่างน้อยเนี่ย อุ๊ย ไม่ได้ดิ ถ้าผมทำอย่างนี้ ต้องตายอย่างเดียวนะ ได้โปรด เพราะว่า passive ของเขา มันล้าง debuff ด้วยนี่หว่า ไม่ ผมเมากาวที่ไหนมาเนี่ย โอ้ยโชคดีที่ตาย โอ้โห โอเคมาตาที่สามกับตาสุดท้ายเนี่ยในที่สุดก็เจอดัตลอสเวนนะครับ แต่ว่าดันมาพร้อมกับเซลดิสได้นะ คืออันนี้แหละจะเป็นปัญหาของผมนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะแช่แข็งเขาได้อย่างตลอดกาลนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็หวังว่า เขาจะตีเราไม่แรงนะครับ อ่าเริ่มต้นเหมือนเดิมครับ แจกการ์ดทองเข้าไปครับ แจกเข้าไป เออ ดีมากชิน เท่านี้เราก็ทำให้เขามีการ์ดทองสองใบแล้วนะครับ โอ้โห กด พี วี พี กดใหม่ปะเนี่ย เฮ้ย จั่วได้แล้ว <laughs> หุ่นนานมาก ไม่ได้เจอการ์ดชินนานมากเลยนะเนี่ย โอเค อย่างน้อยเนี่ย ตัวของดัตเขาก็น่าจะตีมาเราอาจจะตายตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเล็งเป็นอลิสังฟ้าเนาะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเขาจะขยับการ์ดนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเขาจะกด ulti ไม่ได้ถูกไหม เราใส่เป็นอย่างนี้ไปนะครับ แล้วเราก็ จริงๆแช่แค่ตัวเดียวก็พอเนาะ ถูกไหม แล้วตาหน้าเราค่อยแช่เพิ่มนะครับ เนื่องจากว่าตัวของฝั่งเราเนี่ย ถึงแช่จะสองตัวขึ้นไป มันก็ยังจะมี damage จากเอ็กคานอร์ที่ค่อนข้างสูงอยู่ดีเนาะ เราก็แช่ตัวที่ น่าจะจำเป็นทิ้งไปก่อนนะครับ ซึ่งมีการ์ดอยู่ทั้งหมดถึงสองใบด้วยกัน โอ <laughs> เคกางโล่ไป ก็น่าจะยื้อได้อีกสักนิดนึงนะครับ แล้วตาหน้าค่อยมาว่ากันอีกที โอเค การ์ดในมืออาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะ เพราะเราสามารถแช่ได้สองเป้าใน turn หน้านะ แล้วก็ปล่อยให้เขาแข่งยาวๆได้ทั้งหมดถึงสอง turn ด้วยกัน เพราะนั้นก็มาดูกันครับว่าเราจะรอดไหม
Hello.
เฮ้ย เขายอมเอาดัตออกมาตีเลยอะจริงปะเนี่ย โหเขาไม่ยอมจริงๆนะฮะ เอาดัตออกมาตีเพื่อเก็บอลิซังฟ้าไปก่อนในจังหวะแรกนะครับผม เอ้า เก็บไม่ตายสักตัวด้วย หุยจริงปะเนี่ย เออ งั้นเราก็เหมือนเดิมครับ แช่ดัตต่อไปแล้วกันนะ อ่า ซี ซี มีเต็มมือเลย โอ้แช่ไปเรื่อยๆอย่างนี้สะดวกสบายแล้ว อุ้ยแต่ไม่น่าสะดวกนะเพราะการ์ดที่เหลือบนมือเขาเนี่ยดันไม่ใช่การ์ดของดัตนะครับโอเคไม่เป็นไรอย่าเพิ่ง panic ไปครับใน turn หน้าเรามาว่ากันใหม่ เราจะใช้การ์ดชินสองใบเพื่อทำ damage ไปเลยนะผมมั่นใจว่าเราน่าจะทำ damage ได้ค่อนข้างสูงแล้วนะครับสำหรับการตีหมู่ในรอบนี้ เพราะไฟติดหัวอยู่แค่สองอันถูกไหม โอ้โหแรงเหลือเกิน โอเคผมหวังว่าเขาต้องตายนะถือว่าขอร้องแหละโอเคแล้วก็ถ้าหากเขาไม่ตายจริงๆนะครับ stun ขั้นสามของผมจะไปโดนใครก็ช่างมันนะแต่ว่าถ้า ไม่ดีต้องบอกถ้าไม่ตายก็ถือว่าเป็นการย้ำอีกทีแล้วกันเออ สือแล้วโอเค แล้วตายนะครับ <laughs> แช่ลืมอย่างกับเป็นกัปตันอเมริกา แล้ว stun ไปที่เคียวตายไปอีกหนึ่งนะครับไฟบนหัวเราไม่เหลือแล้วโอ้โห โอ้ถ้าเราเล่น พี วี พี สามสาม ทีมนี้จะเล่นไม่ได้นะครับ <laughs> วู้เคลนี่ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับทีม พี วี พี สามัญ คิงบรัม version สองจุดห้า นะครับเรียกได้ว่าอัปเกรดกันสนุกสนานเลยนะ ซี ซี ก็ต่อกันเรื่อยๆนะครับเอาจริงๆเนี่ยถ้าเรา stun หรือคิดอะไรไม่ดีเนี่ยผมว่ามันแพ้ได้ค่อนข้างง่ายนะเนื่องจากว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างโยโร่นิดนึงนะครับเพราะแบบเราเริ่มไปถ้าเราเจอดันลอสเวนเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือเราโดนสวน skill สามดาวสองอันนะครับแต่ยังไงก็ตามเรายังมี passive อลิสอยู่นะเพราะนั้นเราก็ยังสามารถที่จะโยโร่ได้อย่างเต็มพิกัดนะครับ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามชมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ